ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเดวิดลินช์รายงานว่าลิเวอร์พูลคาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถลงทะเบียนวาตารุ เอ็นโดในพรีเมียร์ลีกได้ทันเวลาที่เขาพร้อมสำหรับเกมในวันนี้กับบอร์นมัธ อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามกันต่อไปว่าพวกเขาจะสามารถออกใบอนุญาตทำงานให้เสร็จได้เร็วพอให้เขามีสิทธิ์ลงเล่นในเกมนี้ได้หรือไม่ แต่ก็มีโอกาสที่พวกเขาจะสามารถลงทะเบียนขอใบอนุญาตทำงานทันเช่นกัน เครกโฮเดนกูรูฟุตบอลลิเวอร์พูลตัวยงจากแอนฟิลด์อาเจนดาเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะทำการเลือกฮาวิเอลเลียตให้ออกสตาร์ทในตำแหน่งมิดฟิลด์ในแผงสามคนของเขาในเกมที่จะพบกับบอร์นมัธในค่ำคืนนี้ เดวิดลินช์รายงานว่าแน่นอนว่าลิเวอร์พูลกำลังต้องการดึงผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาอีกคนหากพวกเขาทำได้ในเวลาที่เหลือพวกเขากำลังสำรวจผู้เล่นที่ยังสามารถย้ายทีมได้ในตลาดอยู่ในตอนนี้และชิคดูกูเร่ของคริสตัลพาเลสก็คือชื่อที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังดูความเป็นไปได้และพวกเขากำลังพยายามทำธุรกิจบางอย่างให้ลุล่วงอยู่ ลิเวอร์พูลยังคงผลักดันในการมองหาผู้เล่นรายใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสักหนึ่งรายให้ทันก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงไป วาตารุ เอ็นโดเป็นปลื้มเพื่อนร่วมทีมชาติแห่ยินดีหลังลิเวอร์พูลเซ็นร่วมทัพ หลังจากที่ลิเวอร์พูลประกาศยืนยันคว้าตัววาตารุ เอ็นโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นมาจากเฟาเอฟเบ สตุ๊ตการ์ททีมในลีกเยอรมันอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนที่สองในประวัติศาสตร์ของทัพหงส์แดงต่อจากทาคุมิมินามิโนะที่กระชากตัวมาร่วมทีม ล่าสุดบรรดาเพื่อนร่วมทีมชาติญี่ปุ่นต่างแห่กันแสดงความยินดีกับการย้ายสู่ลิเวอร์พูลของดาวเตะวัย สามสิบ ปีอย่างล้นหลามบนอินสตาแกรมของเอ็นโดอาทิไดอิจิคามาดะฮิโรกิ ซากาอิ ไดเซนมาเอดะ ฮิเดมาสะโมริตะ แดเนียลชมิด โกโตคุ ซากาอิ โยชิโนริมูโตะ มายะโยชิดะ เคนโตะ มิซาโอะ จุนยะอิโตะ นอกจากนี้อดีตแข้งหงแดงอย่างทาคุมิมินามิโนะที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ซึ่งปัจจุบันเล่นอยู่กับ อาร์ เอส โมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศสก็มาร่วมยินดีด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นอย่างแท้จริง คล็อปพูดถึงเกมกับบอร์นมัธการซื้อขายนักเตะกองกลางและความพร้อมของทีมเจอร์เก้น คล็อปป์พรีวิวเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับบอร์นมัธในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมที่ แอคซ่า Training Center ในวันศุกร์ที่ผ่านมา และนี่คือสรุปความเห็นของคล็อปป์จากการพูดคุยกับสื่อมวลชน จะมีนักเตะย้ายเข้าหรือย้ายออกเพิ่มเติมอีกไหมในตลาดนักเตะครั้งนี้ ตลาดนักเตะเปิดอยู่และจนกว่าจะถึงตรงนั้น ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ ในส่วนนักเตะที่จะย้ายออกจากฝั่งของผม ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ผมเรียนรู้ในตลาดนักเตะครั้งนี้มีหลายๆอย่างเกิดขึ้น ดังนั้นเราจะรอดูเรื่องนี้ ในส่วนที่จะย้ายเข้ายังคงมีเวลาดังนั้นต้องรอดู และนั่นคือสิ่งที่เราจะทำ เขาคาดหวังอะไรจากเกมกับบอร์นมัธที่เปรียบเทียบกับเกมในฤดูกาลที่แล้วกับพวกเขา บางอย่างตรงกลางตอนนี้มันเป็น แต่ผมคิดว่าผู้จัดการทีมอันโดนี อิราโอลายืนหยัดเพื่อสไตล์การเล่นที่เฉพาะเจาะจง หากคุณทำการค้นคว้า คุณคงจะพบว่ามันไม่บังเอิญที่บอร์ดบริหารของบอร์นมัธคิดเกี่ยวกับเขา และนำเขาเข้ามา เขาทำงานได้ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษกับสโมสรล่าสุด ในแบบที่ไม่ธรรมดา หากคุณอยากให้พูดถึง ผมชอบใช้วลีที่ว่าจัดระเบียบความโกลาหล แต่เขาไม่ได้ชอบคำนี้เท่านั้น มันคือการจัดระบบด้วยความโกลาหลเช่นกัน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยาก พวกเขาจะเดินหน้าเพื่อทำมัน นั่นคือวิธีการที่เขาทำในเกมแรกจนถึงตอนนี้ พวกเขาจะเดินหน้าเพื่อมัน พวกเขาจะเพรสใส่เราอย่างเหมาะสมเช่นกัน และเหนือสิ่งอื่นใดพวกเขามีความพยายามในเกมรุก หากคุณปล่อยพวกเขาจะเล่น และถ้าไม่พวกเขาจะมีไอเดียว่าจะทำยังไงให้เขาไปอยู่หลังแนว นั่นคือไอเดียที่พวกเขามี มันไม่ใช่ไอเดียฟุตบอลที่ซับซ้อนที่สุด แต่มันเป็นไอเดียที่ดี แต่มันเป็นเกมแรกในบ้าน เราอาจจะต้องไม่ลืมเรื่องนี้ พูดตามตรงตอนที่คุณเริ่มพรีซีซั่นหลายๆอย่างคุณไม่จำเป็นต้องทำในทันที เพราะว่าคุณต้องการเวลาในการทำงานเกี่ยวกับมัน แต่เกมแรกในบ้านไม่ใช่หนึ่งในนั้น มันเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณแทบรอไม่ไหว และชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนั้น เราคิดถึงแอนฟิลด์คิดถึงบรรยากาศ ใช่เรารู้ว่ามีปัญหานิดหน่อย สองสาม จุด แต่ที่นี่ยังคงเป็นสเตเดียมที่อัศจรรย์ และปัญหาทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข ผมค่อนข้างแน่ใจว่าผู้คนตื่นเต้นและมีความสุขที่ได้เห็นเราอีกครั้ง ดังนั้นต้องใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้เช่นกัน ใช่มันเป็นเกมพรีเมียร์ลีก และในช่วงต้นฤดูกาลไม่มีใครเป็นต่อแต่อย่างใด มันก็แค่คุณต้องพร้อม คุณต้องสู้ คุณต้องวิ่ง คุณต้องเล่น คุณต้องยิง คุณต้องเข้าสกัดและอะไรทุกอย่างเหล่านี้ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะเห็น อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และโดมินิค โซบอสไลจะได้ประโยชน์จากการมาของวาตารุ เอ็นโดอย่างไร อย่างแรกทั้งสองคนช่วยเราได้หลายอย่าง และพวกเขาทำในเกมนั้นกับเชลซี ผมคิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดอนมีสภาพร่างกายที่น่าประทับใจ อัตราการทำงานของเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายน่าประทับใจมาก ด้วยความสัตย์จริง ผมไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้ มันเป็นเกมแรกของฤดูกาล และคุณรู้ว่านักเตะรู้สึกว่ามันหนักกว่าปกติ เซสชั่นที่สำคัญที่สุดในช่วงพรีซีซั่นทั้งหมด จนถึงเวลานี้คือเกมกับเชลซี ด้วยเหตุผลต่างๆที่แตกต่าง และการอยู่ในระดับความเข้มข้นแบบนี้ อย่างที่เขาทำจนถึงวินาทีสุดท้ายเป็นเรื่องที่พิเศษมาก และจากนั้นคุณมองไปอีกฝั่ง คุณมีแม็กก้าที่ใช้เท้าได้ดี การหาพื้นที่แคบๆ การหาพื้นที่ที่กว้าง การเป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่แท้จริงกับอะไรก็ตามที่คุณต้องการ นี่เป็นเรื่องที่ช่วยได้จริงๆ แต่ในส่วนของเกมรับก็ดีมากๆเช่นกัน ปัญหาของเราไม่ได้มาจากตำแหน่งของแม็กก้าหรือเป็นนักเตะตัวรุกมากกว่าเบอร์หก มันทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ เราเล่นฟุตบอลไม่มากพอนั่นคือปัญหาของเรา เราเร่งกันไปหลังถูกตีเสมอ และพวกเขาทำประตูที่สองได้เร็วมากหลังจากนั้น เราไม่ได้มั่นคงพอในวิธีการที่เราต้องการจะเล่น ผมคิดว่ามันไม่ได้เซอร์ไพรส์จนเกินไป เพราะว่ามันเพิ่งผ่านพรีซีซั่น คุณมักจะมีปัญหานิดหน่อย แต่หลังจากนั้นหากเกมออกมาสมบูรณ์แบบในทิศทางที่ดี มันเป็นเรื่องดีสำหรับเกมนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างนั้นในเกมหลังจากนั้น เพราะหลังจากนั้นคุณคิดว่าคุณแก้ไขมันแล้ว และหลังจากนั้นคุณมีปัญหาเหล่านี้นิดๆหน่อยๆ หลังจากนั้น ดังนั้นสิ่งที่เราขาดไปในเกมนั้นเป็นเรื่องของจังหวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการครองบอล เรามีการครองบอล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตลกที่สุด มันน่าจะไม่เกิดขึ้น มันสามารถเกิดขึ้นได้ ปัญหาที่เรามีในตอนนี้นิดๆหน่อยๆคือ โอเคตอนนี้เอนโดเข้ามาแล้ว และเขาได้รับอนุญาตให้ซ้อมช่วงบ่ายนี้ หากเขาได้รับอนุญาตให้ลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ ผมไม่รู้ เราจะรอดูเรื่องนี้ เหนือสิ่งอื่นใด สเตฟาน บายสติดใกล้จะกลับมาจริงๆ แต่ยังไม่พร้อมตรงนี้ แน่นอนว่าเราไว้ใจเขาจริงๆ เตียโก้ อัลคันตาร่าก็เหมือนกัน โปรไฟล์คล้ายกันนิดหน่อย ชัดเจนว่าเขามีประสบการณ์มากกว่า แต่ยังมาไม่ถึงตรงนี้ ดังนั้นเราแค่ต้องให้เวลากับเขา เราไม่สามารถเร่งในเรื่องนี้ นั่นคือทั้งหมดที่ดูแตกต่างกันหลังจากเบรกทีมชาติ แต่ก่อนหน้านั้นเรามีเกมที่สำคัญสุดๆ เรามีทางออกสำหรับสถานการณ์ของเรา ก็แค่ไม่พร้อมใช้ในตอนนี้ และนั่นคือสาเหตุที่เราต้องจัดเรียงด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย และนี่คือโอกาสเสมอ คุณสามารถเล่นแบบนั้นได้เสมอ เชลซีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะทำหรือไม่ ผมยังไม่แน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามมันเป็นวิธีการจัดตัวในการจัดตัว คุณสามารถเล่นและชนะเกมฟุตบอลได้แน่ๆ ดังนั้นใช่ทุกคนจะได้ประโยชน์จากผู้เล่นที่มีแนวความคิดแรก คือปกป้องทุกสิ่งที่เราทำ เขามีส่วนในเกมรุก แต่หลังจากนั้นก็อยู่ที่หัวใจ ความปรารถนา และเขาก็สนุกกับมันเช่นกัน ที่จะทำความสะอาดเบื้องหลังพวกเขา และแน่นอนว่ามันจะเป็นประโยชน์ วาตารุ เอนโด ดีลที่แยบยลลึกซึ้ง ขอขอบคุณบทความจากบอบู ความเหนือชั้นของเจอร์เก้น คล็อปป์ หนึ่ง ความจริงเขาอยากได้วาตารุ เอนโดตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เพียงแต่เกรงว่าข่าวรั่วแล้วเชลซีจะเข้ามาแย่ง เลยปิดข่าวเอาไว้ก่อน แล้วแกล้งปล่อยข่าวว่ากำลังจะเซ็นสัญญากับมอยเซส ไกเซโด และโรเมโอลาเวีย เพื่อให้ทีมสิงห์บลูมาปาดหน้าเอาไป จนต้องวอดวายถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว นอกจากจะผลาญเงินมหาศาล เชลซีอาจถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องใช้เงินเกินตัวด้วย นี่คือการเตะตัดขาคู่แข่งที่ลึกซึ้งที่สุด สอง ค่าพลังในเกมฟีฟ่าของมิดฟิลด์ตัวรับชาวอาทิตย์อุทัยผู้นี้คือ เจ็ดสิบแปด นะครับ ขณะที่ค่าพลังของนักเตะค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์อยู่ที่ เจ็ดสิบ ส่วนนักเตะค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์มีค่าพลังแค่ หกสิบสอง อันหนึ่ง วาตารุ เอนโดมีค่าตัวแค่ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง คิดเอา สาม สิ่งที่ต้องการจากวาตารุ เอนโดนักเตะที่มีอายุครบ สามสิบเอ็ด ขวบในเดือนหน้าไม่ใช่ความสามารถในการทำลายเกมคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียวตลอด สาม ครั้งในชีวิตนี้ที่เจอร์เก้น คล็อปป์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเขามีผู้เล่นสายพันธุ์ปลาดิบเป็นลูกทีมอย่างชินจิคังาวะในฤดูกาล สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง กับทาคุมิมินามิโนะในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และนั่นหมายความว่า สี่ เอนโซ เฟร์นันเดสบวกมอยเซส ไกเซโดเท่ากับเอนโด อืม สมการนี้ช่างแยบยลยิ่งนัก ห้า ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีอันต้องสูญเสียกัปตันทีมผู้เป็นเสาหลักอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งนักเตะผู้นี้มีชื่อเล่นว่าเฮนโดและมีชื่อเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าเฮนโด นั่นคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมตัวแทนของเฮนโดจึงมีชื่อว่าเอนโด ขอบคุณที่อ่านจนจบ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ